สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด การแข่งขันไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ครับ วันนี้เรานำคุณผู้ชมไปที่สนามศรีนครลำดวนครับ ติดตามเกมระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดพบกับนครปฐมยูไนเต็ด ก็ศรีสะเกษจะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับ ครึ่งเวลาแรกจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ ยกมือให้สัญญาณเพื่อนครับ เปิดมาเสาแรกได้โขก ลูกนี้ขวิดไม่เข้ากรอบครับกิติพงศ์
โอ้โหตัวประกบดิประกบห่างมากครับแต่ว่าแม่พยายามจะสะบัดให้เข้ากรอบแต่ว่าโอ้โห
ฮอนดาฮี วางยาวขึ้นไปครับเป้าหมายอยู่ที่ลองจิวแม่นด้วยครับบอลมาในเขตโทษเปิดเข้ากลางแล้วยิงติดเซฟโอ้โห
โอ้โหเหลือเชื่อครับดูครับบอลยาวจากแนวรับนี่ครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับลองจิว วิ่งใช้ความเร็วครับแล้วเปิดมาตรงกลางเนี่ยรออยู่แล้วครับฟิลิเป้เวโลโซแปะโอ้โหตั้งเท้าแปะแต่ติดหัวเข่าครับโอ้โห เข่าของเกียรติศักดิ์ชาวดอนครับดูครับ คือมันแปรแล้วมันไม่หนีตัวมากนี่ครับ
โยนเข้าไปครับสราวุธเสาแรกขวิดแล้วยิงโอ้โหเสาสองไม่เข้ากรอบอีกแล้วครับอู้คนเดิมครับฟิลิเป้เวโลโซ ยังครองบอลอยู่ครับศรีสะเกษ ขึ้นไม่ได้อ้าวแล้วเสียบอลครับโดนตัดได้ลุยขึ้นมาครับภูมิพัฒน์เข้ามาในเขตโทษภูมิพัฒน์พลิ้วไปแล้วแล้วเสาสองดีดไป ไม่ผ่านครับ บอลแถวสองยิงแล้วไม่เข้าครับโอ้โห ลูกนี้แถวสองของนครปฐมครับ พิมพ์ประภพครับอยู่กับณัฐพงษ์เท้าซ้ายพิมพ์ประภพเปิดไปเสาสองโอ้โหมงจ่อๆกดไม่ลงครับข้ามคาน ลองจิวมีพื้นที่เลี้ยงไปแล้วครับดวลกับบรรจงก่อนแล้วเปิดย้อนกลับมาหน้าเขตโทษแล้วซัดไม่เข้ากรอบอีกครับ พิมพ์ประภพ เปิดเข้ากลางมาอ้าวบอลตกมาเข้าซ้ายตวัดยิงโอ้เบาเกินไปครับภูมิพัฒน์ พิมพ์ประภพเปิดเข้ากลางครับ แล้วได้โขกกดลงพื้นโอ้โหเคลียร์จากเส้นแล้วซ้ำจ่อๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหันไปมองผู้ตัดสิน
เป็น
เรียบร้อยครับโอ้ไม่มีปัญหาครับ
กับ ดูครับลูกเปิดของพี่ประภพครับกฤษดามงแล้วโอ้เข้าไปแล้วครับข้ามเส้นไปแล้วแล้วมีตัวซ้ำอีกทีคือบรรจงนี่เอาให้ชัวร์ครับ
โอ้ย คือผู้ช่วย
จังหวะนี้นี่เข้าไปแล้วนะครับ
ผู้ตัดสินนี่ตีธงแล้วนะครับ โอ้มงกดลงพื้น
คือชุติคมเนี่ยพยายามจะมงออกมานะครับแต่ว่าลูกมันเข้าไปเยอะแล้วนะครับแล้ว
โอ้โห
บรรจงบอกเอาให้ชัวร์ครับมงเข้าไปเต็มๆเลยครับ
พยายามจะแตะหลบแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่ผ่านนะครับเกียรติศักดิ์ขวางไว้ได้ลองจิว ยังได้อยู่เปิดด้วยซ้าย อ้าวเคลียร์ไม่ดีเข้าทางยิงซ้ำติดเซฟ โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เคลียร์มา เข้าทางสุภพลเปิดกลับไปอีกทีหนึ่งสราวุธย้อนกลับมาแล้วซัดไกลเลยครับ โดนเคลียร์ทิ้งออกมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับ ทิ้งมาให้เวโลโซโฉบมาเอาบอลสราวุธ ตวัดเข้ากลางจังหวะเดียวเอาเคลียร์ไม่ดีแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น1-1เลยครับศรีสะเกษยูไนเต็ดโอ้ครึ่งหลังเริ่มมา2นาทีเท่านั้นครับ
ดูครับบอลจังหวะเปิดมา โอ้โหเหมือนแปะให้เลยครับบรรจงให้กับ ทางกิติพงศ์ครับตั้งให้เลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับแม่ ครั้งที่4ในเกมนี้ไม่พลาดแล้วนะครับเป็นประตูในการกลับบ้านที่สวยงามครับทำให้ทีมตีเสมอแล้วครับ1-1
บอลไปที่สราวุธ ทรฤทธิ์เติมมาแล้วครับพงศักดิ์ช่วยกันเล่นทางฝั่งขวานะครับ ไปที่สราวุธ ตั้งป้อมลองเปิดเสาสองมงย้อนกลับมาตวัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับเฟลิเป้เวโลโซครับ
ครั้งนี้เขาไม่พลาดครับดูครับบอลเนี่ยล้นมาแล้วครับสราวุธแล้วกิติพงษ์มงตั้งกลับไปแล้วตวัดยิงครับจังหวะเดียวเลยครับสวยงามครับ
โอ้โหลูกนี้นี่จ่อๆเลยครับต้องชมคนหม่งตั้งกลับมาอย่างกิติพงศ์ครับนอกจากจะหม่งยากแล้วนะครับพอหม่งได้เนี่ยโอ้โหลูกนี้ข้ามแนวรับหมดเลยครับธนกฤษได้แต่เงยหน้ามองครับสกัดไม่ได้แล้ว แต่ยังพลิกไม่ได้แต่ทะลุช่องให้ลองจิวสวยเลยครับมีพื้นที่เปิดแบบไม่ต้องจับเข้ากลางแล้วกระโดดยิงกลับหลังโอ้แต่เบาครับเวโลโซ เปิดเข้ากลางเลยครับแต่มุมโดนหม่งทิ้งออกมาครับลงช่วยเกมรับเวโลโซแล้วยิงสวน ตรงตัวอยู่ดีครับ อัธพลครับดักได้ ลุยขึ้นมาเอง ฝากมาแล้วแทงทะลุช่องมาลงยิง ไม่เข้าครับโอ้โหติดเซฟประสิทธิ์พดุงโชคครับโอ้โหลูกนี้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย
ดูครับเคาะมาให้แล้วทอนทันได้ยิงครับโอ้โห มือซ้ายครับของประสิทธิ์ จังหวะชิ่งมาสวยแล้วนะครับ นี่ครับ
ลุยผ่านมาหนึ่ง ฝากมาที่เวโลโซเอาแล้วครับปั๊มบอลเอาชนะแล้วทะลุช่องมาแตะหลบโอ้โห แต่ลูกนี้นี่โดนจุดโทษเลยครับจังหวะเข้าพรวดของเกียรติศักดิ์
วงศกรวิ่งมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าล้ำหน้าก่อนหรือเปล่าแต่จังหวะฟาวล์นี่น่าจะชัดเจนครับ
วงศกร ออฟไซด์ครับล้ำหน้านิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้น โอ้จังหวะวงศกรหลุดไปแล้วก็โดนทำฟาวล์แต่ว่า จังหวะออกตัวเนี่ยล้ำหน้านิดเดียวเท่านั้นครับโดนสกัด แล้วก็เป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยครับผู้ตัดสินเจ้าถิ่นครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป2-1ครับเราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ